สวัสดียามเช้าผมทนายเดชานะครับ จุกรูจุกรูยามเช้านะครับ นะครับนะในแต่ละวันนี่จะมีคนที่ได้รับหมายเรียกหมายศาลจากตำรวจทั้งคดีแพ่งคดีอาญาเยอะแยะมากมายก็หลายคนก็ถามทนายเดชาว่าเราต้องทำอะไรสมมุติว่าเราได้รับหมายเรียกจากตำรวจได้รับสำเนาคำฟ้องจากศาลสิ่งที่เราควรจะทำก็คืออ่านรายละเอียด ว่าคนที่เขาดำเนินคดีเรานั้น <coughs> ดำเนินก็ข้อหาอะไรเช่นหมิ่นประมาทนะจ่ายเช็คเด้งยักยอกฉ้อโกง ปลอมเอกสารอะไรทำนองนี้ นะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย <coughs> เราก็ควรจะปรึกษาทนายความที่เราไว้วางใจใครก็ได้ นะเพื่อเข้าพบแล้วดูที่ว่าเราได้ทำผิดจริงไหมมีพยานหลักฐานฝ่ายตรงข้ามมัดแน่นเราไหมถ้าเราทำผิดจริงพยานหลักฐานมัดแน่น <coughs> ทนายที่ดีก็จะแนะนำให้เรารับสารภาพแต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดจริงเราก็ต้องแต่งตั้งทนายเข้าไปช่วยในชั้นสอบสวนและในชั้นศาล นะครับอย่าไปพบพนักงานสอบสวนโดยที่ไม่มีทนายเพราะว่าท่านอาจจะเสียโอกาสในการที่จะชี้แจงข้อกฎหมายที่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับเมื่อไปพบตำรวจแล้วก็ยังไม่ต้องประกันตัวครับไปตามหมายเรียกไม่ใช่หมายจับนะครับและการไต่สวนในชั้นศาลหรือตำรวจถ้าท่านยากจนไม่มีทนายตำรวจและศาลก็จะจัดหาทนายให้กับท่านได้ถ้าท่านร้องขอในในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือในชั้นพนักงานสอบสวนก็จะมีทนายเข้ามาร่วมฟังการสอบสวน ข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวท่านเองสอบถามข้อกฎหมายได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับสอบถามนะครับเป็นบริการสังคมอย่างหนึ่งนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับจุกรู